ปีนปีนเฮ้ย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 ใช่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 เลยเฮ้ยดึกดึกนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ลิซ่าลิซ่านับห้านับหกลิลิลิพี่ปีนหาปลาลุงพี่ลูกดีเลยเออเออปีนหาปลาลุงพี่เอ้ยเฮ้ยดึกดึกใครล่ะฮะใครน่ะลิซ่าหนูนี่สิ พาขึ้นมาอยู่กับน้องอลิซาหุ่นทำมือมืออยู่สบายดีป้าลุงไหมลูกสบายดีสบายดีป้าลุงเลยไหมไห้สบายดีป้าลุงวันนี้กับพ่อก,กับน้องอลิซาได้สี่เดือนครึ่งแล้วเนะะาะเฮ้ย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 อลิซาเอ,อ้ยอลิซาเอ,อ้ยใส่เลย สวัสดีป่ะลุงื้อนี้ก็อยู่กับน้องอลิซาเด้อมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเด้อมื้อนี้มื้อนี้ก,อก,ก็อยู่กับแม่มุกแม่นบ่ฮะอยู่กับแม่มุกคือเก่าบ่ลเลเนาะอยู่กับแม่มุกคือเก่าวะอะเอะอฮะเออพอทากัาไปเบีย้ยบ่ลเลยใช่ใช่ะ เบิง ấy, ่งน้คบ่ยเคยเบิ่งแท้เด้อันนี้เหฮ็ดหน้าบูแท้นี่ยืหเฮ็ดหน้าบูแท้อันนี้ฮห้นหนฮหนหนฮออเด้ยอีเด้ยเฮเฮ้ลยเฮ้เลยเฮ้เยเฮ้เ้เลยฮ้เฮเลยนฮ้เฮ้เลฮ้เฮ้เยเ้ฮลยพฮ้เฮ้เลย้เเลยเนาะอยู่เียงเียงหน้าเฮ้้้ก็มาอัปเดตน้องอลิซ่าให้เบิง่งเพ่้องเนะ้ย้ล อ๋อแล้วก็ข่อมแล้วพวยพี่น้องเลยใช่หรอใช่ข่อมให้ป้าลุงมึงด้วยหะช่วยสีมือด้วยหะช่วยสีมือด้วยหะได้บอกช่วยสีมือเลยเลยกินเนี่ยนะที่กินเนี่ยกินผากินแพ้เฮีป้าลุงเมึงนะบอกใช่หรอเฮ้ย ไทยก็ว่าผู้ชายประสาทเนาะโมเมนเด้อเผยพี่น้องเด้อผู้ญิงเด้อเสียนมาเห็นมาซานลูกหล่าเมย์คอยเป็นผู้จ้าวเด้อในไมลูกน้องเป็นผู้ยิงเด้ออืออาปีนเอาอาปีนเอออาปีนเฮ้ยเอ้าวปีนเอาเฮ้ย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 ตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยเฮ้ยตึงเฮ้ยไฮปนปน Ui xa. Thấy là mượn hết nằm mượn a muốn hao hết hai oh, hết hai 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 hết hết hai hết hai hết hai hết hết nằm hết hai hết hết hai hết hai hết hai hết

อ,อืออือโ้ยเฮ็ดนังดีอันนี้อ่ะปิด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 ไหมปินให้ปลาลุงเบิง่งกด้วยค่ะงามส่องามสซูเอ้ยงกอดหรอ่าเฮ้ยไทยก็ว่าคือพ่อท้าอนี้บ่อู้อูอ้เฮ้ย ไอ้ดิอัอ้ไสดิดีใจเลยดีใจดีใจเลยเลดเล็ดเอ้บงแม่พี่น้ลุ่ยห้เออเออเจ้าฟึ่งหน่อยอันนเจ้าทั้งหน่อยอันนี้เจ้าฟ่งหน่อยอันนีอ๋อต่ออต่ออต่อ้ยอุยตายอ้ยทำยังแหงแทนนี่หลุ่ยทำยังแหงแทนอ๋อตาผุนผุนผุนุนเห็ดนางนะฮะเห็ดนางนะเห็ดนาง วาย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 หึปีนมึงด ah. hm? ูห่าปีนแหปลาลุงมึงดูห่าปีนแห้ปลาลุงมึงดูห่บิ่งเตงสอยอ่ะปีนิ่งปีนิ่งเออปีนปีนปีนเฮ้ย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 นึกนี่ลูก ปินปนปอ่ะปนปนปนลึกฮะอ่ปินปนเเฮ้ยเฮ้ใช่ใชใช้อ่ะใช่ใชใใช่ใช่ลยอนเฮ้ยลึกลึก<ท>นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ลิซ่าลิซ่านับหานับหกลิลิลิพี่ปิดหาปลาลุงพี่ลูกดีเลยเออ เออพี ừ, ่ท <X> ้าพะลุงพี่เอ้ยเฮ้ยดึกดึกดึกพอแล้วพอแล้วพอแล้วมาพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อนมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยตึงตึงง่ายเมื่อยปะเมื่อยปะอีสาเมื่อยปะฮะอีหดาเมื่อยปะอ้าต่ออ้าต่อไม่ได้เมื่อยเด้นี่บอกไ่ได้เมื่อยเด้่ดิดังดังดูนี่บอกไ่ได้เมื่อยเนียโหโหด่าโหโหโหดิดังดังอันนี้บอก อดิดดังดังเลยนี่เออบ่บลูกวะฮะอดิดดังดังเดนีออเออเออเอ้ยฮึเฮ้ยจึงเฮ้ย้ยตึงเฮฮะเอาเฮ้ยปยงไนบ่อตาผูคบเขียวคบค้างใช่ไหมอตาเห็ดนงอะไบเออออเอเเเห็หนายังไงเห็ดหนายังไงฮะเห็ดหนายังไงฮะเออ อุ้ยฮึฮึฮึแช่ีเห้ยี่บ่อ้ยเห็นหนานังนี่อ้ยเห็นหนานังกอน่เอมีนเนี่ฮึเฮ่ออทบุบุมแท่ีอบบุท้ยเออ hên này hên nãy hên này hên nãy hên nãy hên đi đi nãy hên nãy ờ, ờ, hên nãy hên nãy hên nãy Bao giờ hên nãy hên nãy nè, ha ha ha. hên nãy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  hên คนนี้นอน,พพน,อนเพลยพีนะ่น้องเลยแซ่นะเห็ดในแม่นุ่มนะดูนุ่มนะเอออุ้ยหำเห็ดเนงอันนี้กินนมบ่อีมอไออีกด้หูหาบานึงนะไออีกด้หูหาโอ้ยหนาฮนะแต่ละคนอ,อ,อ,ดดดดอ,ะอ่ะดูดิเออเอดูดดูเออเออดูดเออ nhưng mà im mà mẹ hãy kín nôm nỏi mò ơi Sơ bài đi pha đường đơ gom à nào hơi, nào. nó hơi Hiểu đau giờ con đi xa của nhôm mua sao mô cơm tiền mà hey hả hả mò này mò yến phụ pha luôn mừng người đơ pha luôn mừng người đơ này đơ thấy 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 đi ra Ý ơi Ờ Thế đi Em đi ha. Ừ ơi ừ. Hết đơn Bên nhắn bên nhắn bên nhắn Nói chồng cái phăng thì phăng không? Hả? Phăng không? Đi đã muôn rồi Muôn đỏ Hả? đỏ muôn đỏ em may món em may đỏ rồi không món đỏ Ui đỏ đằng này có hơi món đỏ món này có đỏ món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  đỏ Ừ đỏ món đỏ món đỏ món bỏ ดิษะดิเลยดิเลยเป็นยังดิดิเลยลิทลิทลิทปีน่ะ่ะพี่ใส่ฮะฮะยอ๋อแค่นังแค่ดังอยากนอนป่ะอยากนอนป่ะดิษาเอ้ยคือปอบาปอบาแท้กโกนี่ฮะคือปอบาปอบาแท้กโกนี่เป็นได้ไหนโกนี่ฮะ

Ừ. Ga chị nói ba Kịp nụng gà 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 hiểu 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 ให้เนาะให้เนาะใายบ่หน่อยให้บหนยใเมย์บ่มาเค็ดไปนี่บ่หึมหยอกเน้องตื่นน่าน้องตื่นน่านอนบ่โตกันฮะมิ่านอนบ่นอนบ่ฮะนอนบ่ไปเลยนอนบ่อ้ยสานอนบ่ฮะเต้มไหมฮะนอนนอนอนได้กินนมึ ให้แล้วให้แล้วให้กินให้แล้วลิซ่าให้แล้วอ้ให้ให้แล้วให้แล้วให้แล้วให้แล้ห้ิบปูอ่ะโอ้อะไอเคน้อยดูนี่สิใครน่ะฮะใคร่ะลิซ่าดูนี่สิ ใครอะ <c oughs> ใครอดะดิซ,ซ่าดิซ่าสู้ๆดิซ่านับหนึ่งนับสองนับสามเออไอ้แท่งนี่นับสีนับห้านับหกนับข้างที่เจ็ดนับข้างที่แปดนับข้างที่เกนับข้างที่สิเออเจ็บเจ็บเจ็บใช้กอ่อนอนนี้ใช้กอ่อนใช้ว <c oughs> <c oughs> ้าว <c oughs> <c oughs> เาห็หนนอ้เฮ ฮะเอ้ยหายบอลน,น่ะหายอ่ะน,น่ะอ้วไปใส่ปาน,นุ้งเมืงบ้นี่คิดได้เลยกวนนี่อือโอ้หายโอ้หายได้หายนี่ฮะอีดาหายได้หายนี่สรุปแล้วฮึฮึฮึอะแต่พามาบบบนี้เห็นแต่ดาเนาะแล้วบ่ฮะสิเนาะแล้วบ่เอออันนั้นอเนะาะนั้นอ,นะอ่ะนอน ชมวิวเบ่งอันนี้เด้อนี่เด้อไปเบ่งเด้อเด้อนอนเด้ออ่ะนอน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 ซาราลับแาเมิิโกมือมือโอ้กับแบบสูตชีวิตเลยพี่น้งนองนะใส่อูเยี้ยพอมันจังเย็นอากาศมันท้อนนอนลงน,นันมินมานอน,นอน่ะ น้องมาได้สิกินน้ำตาอ,อุ้ยแดงน้อยพ่นี่เฮ้ยแดงน้อยแม่พ่นี่ฮะป้าซาเวลาสินอนบ่บอกป้าลุงเด้นอน้องอาลิดนอนก่อนเด้อาสิเมื่อหน้าพ่อพ่อก็นองอาลิดไม่เด้อป้าลุงเนาะเนาะะส <c oughs> วัสยดีป้าลุงวะหึ สบายดีป่าลุงเนะ okay. ยาะเดยโอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางอีหลาเพี่นนอนก่อนเพ,พื่อนพี่น้องเลยมื้อนี้กาพบเจอกับซาบุงดากะบ,บ่ได้ไปไสเพ,พื่อนพี่น้องเนาะเอาลูกเอาเต้าอยู่เพิ่นคื่อน,นกาวพอดีว่าทางพ่อทาเพิ่นก็ไปเวียกมื้อนี้เนาะโดยอันจังได้กะขอมอุขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปซาบุงดาเด้อเนานะมื้อนี้ก็มาอัปเดตน้องอลิซ่าห้เบิง่งกเพื่อนพี่น้องเนาะได้4เดือนกับครึ่งมือแล้วเอ้ยครึ่งได้4เดือนกับครึ่งเดือนแล้วเด้อเนาะเดือนครึ่ง บ่าทนี้พงพี่น้องเลยทั้งสามุกดากัสซีได้ปิดคลิปเพียงซันนี้เด้อเนาะพบพอกันในคลิปหนะ้าเด้อสบัดดี